จากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะสำหรับคนที่เพิ่งหัดผ่านเข้ามา ฟังคลิป ในวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการทำนายแบบ แรนดอมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ จากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เพิ่งขาดผ่านเข้ามาในคลิปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่า ไพ่อยากบอกอะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ สิงหาคมนะคะ ไพ่กำลังจะบอกว่า อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้คุณชะลอไว้ก่อนนะคะ ให้ใจเย็นๆ ให้คุณ ยังไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ให้คุณหยุดไว้ก่อนหรือชะลอไว้ก่อนนะคะ เพื่อตรวจสอบความพร้อมนะคะ แล้วก็ค่อย ลงมือทำค่ะ อะไรที่คุณกำลังคิดที่จะทำนะคะ ให้ชะลอหรือหยุดหรือ อลองตรวจสอบใดๆไว้ก่อนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมค่ะ อยากจะบอกว่าบางครั้งนะคะ อาจจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างที่คุณไม่คาดคิดนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้น แต่มันจะเกิดกับชีวิตคุณค่ะ อะไรที่คุณไม่เคยเจอนะคะ คุณจะได้ได้ประสบพบเจอนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังเอาไว้นะคะ คิดว่าเป็นพรจากฟ้านะคะ ที่คุณ สิ่งที่คุณ ทำความดีมาค่ะ จะได้รับผลนะคะ ถ้าหากว่าสิ่งนั้นค่ะ เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างที่คุณ คิดว่า ไม่น่าจะมาจากทางตรงอะค่ะ เหมือนเป็นทางอ้อมๆแล้วมีผลกระทบกับตัวเองนะคะ ก็ให้ลอง เอ่อ มองดูดีๆนะคะว่าปัญหาที่คุณเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ย มันเกิดจากอะไรนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นแค่เส้นผมบางภูเขาเล็กน้อยนะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตอะไรมากค่ะ ก็ค่อยๆมองดูนะคะ ทีละอย่างค่ะว่าปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไร แล้วก็ค่อยๆแก้ทีละเปราะนะคะ ทีละข้อค่ะ ไพ่ ไพ่ใบนี้ค่ะ บ่งบอกถึงว่า โอกาสที่คุณจะได้รับ เงินก้อนนะคะ อาจจะเป็นเงินที่คุณควรจะได้รับนะคะ หรือเป็นมรดกตกทอด รวมไปถึงเงินเก่าตกเบิก หรือจะเป็นเงินที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ ในเรื่องของการอนุมัติเงินวงเงินนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ ถ้าได้รับนะคะ หรือสมหวังพิมพ์ยินดีด้วยล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ ไพ่ต่อไปค่ะ เมื่อคุณได้รับเงินก้อนแล้วนะคะ คือไพ่อยากจะบอกว่าบางครั้งค่ะ อาจจะมีใครบางคนที่เขา มีประสงค์ร้ายนะคะ หรือว่าอยากจะได้รับผลประโยชน์จากตัวคุณนะคะ เขาอาจจะ มีผลประโยชน์หรือเงินบางอย่างอะค่ะ มา หลอกล่อนะคะ เพื่อให้คุณตายใจหรือเพื่อให้คุณมีความอยากจะได้นะคะ เงินที่มากขึ้นค่ะ บางครั้งนะคะ อยากให้คุณพิจารณาไตร่ตรองเอาไว้ก่อนค่ะ ในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนค่ะ ใครที่มานำเสนอหรือว่ามา พูดเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่องของเงินทองนะคะ อยากให้คุณลองพิจารณาหรือไตร่ตรองเอาไว้ก่อนนะคะ หรือว่าชะลอก่อนก็ได้นะคะ ลองปรึกษากับผู้รู้นะคะ แล้วก็ดูหลายๆทางด้วยนะคะ อย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีมิจฉาชีพเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ไพ่ต่อมาค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่ค่ะ มีโอกาสได้พบเจอนะคะ แต่อยากให้ดูดีๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่า คนที่เข้ามานะคะ คนที่เข้ามาเขาอาจจะ แอบซ่อนอะไรบางอย่างไว้อยู่ หรือว่ามีอะไรปิดบังคุณอยู่ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้เลยนะคะ เขาอาจจะมีบางอย่างที่เขายังบอกคุณไม่หมดนะคะ ก็ยังไงให้ดูกันดูดูกันไปก่อนค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเหมือนคุณก็จะชอบชอบเขาอยู่เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็ให้ พูดคุยหันหน้านะคะ พูดคุยมีเรื่องอะไรก็ให้ปรึกษากันนะคะ อย่ามีความลับต่อกันนะคะ มาสรุปภาพโดยรวมกันเลยค่ะ พิมพ์ขอสรุปอย่างนี้นะคะ ก็คือ สำหรับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ หากคุณคิดจะทำกิจการงานใดค่ะ ก็ให้ชะลอไว้ก่อนนะคะ แต่คุณก็อาจจะได้รับเงินก้อนนะคะ ซึ่งเงินก้อนนั้นอาจจะมาพร้อมกับเงื่อนไขอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะมีคนมาเสนอเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ซึ่งอันนี้คุณพิจารณาหรือปรึกษากันให้ดีนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมีความ ไม่แน่ใจนะคะ ในเรื่องบางสิ่งบางอย่างก็ให้เช็คให้ดีค่ะ ในเดือนนี้ค่ะ คุณมีโอกาสที่จะ ได้รับอะไรบางอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดนะคะ ไม่ได้คาดหวังค่ะ แต่ให้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวบุคคลนะคะ ก็ให้พิจารณาให้ดีค่ะ ก็อย่าเพิ่ง ไปลงหลักปักปักฐานอะไรเยอะ ง่ายๆนะคะ สำหรับคนที่ โสดอยู่นะคะ แต่สำหรับคนมีคู่ก็อยากให้พูดคุยกันค่ะ ถ้ายังไงแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนค่ะใช้สติในการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขสมหวังอย่างที่ตั้งใจไว้เลยค่ะ